เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น มิตซูนะครับ Mitsubishi e-car ครับ ราคาถูกมากเลย 22,000 บาทนั่นเองรถยังสวยเลยครับแม็กสวย ยางก็ดอกหนาไปใช้กันได้อีกยาว เครื่องดีเกียร์ดี 1,600 cc เกียร์ออโต้เข้านิ่มเข้าครบทุกเกียร์กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ ภายในสมบูรณ์ครับไม่ชำรุดไม่แตกหักแผงคอนโซลก็ยังครบเบาะไม่ขาดกระจกไฟฟ้าเกียร์ออโต้นะครับ 22,000 บาทนั่นเองคุ้มค่าเกินราคาดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนเล่มเอกสารครบนะครับ ไม่เคยแก๊สด้วยครับไม่ติดแก๊ส ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย สะอาดสมบูรณ์ทั้งคัน ห้องเครื่องเดิมๆคานหน้าบางๆครับไม่มีรอยชนหนัก เดิมๆสมบูรณ์ครบครับรถสภาพสมบูรณ์สมบูรณ์ราคาอย่างนี้ครับหายากแล้วครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวเองพิกัดดูรถอยู่นครปฐมเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยติดต่อเจ้าของได้เลยครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ